ต้อนรับสู่เกม Diablo นะคะ Immortal ของพี่มอลลี่เนี่ยเลเวลห้าสิบเอ็ด พี่มอลลี่จะบอกว่า เดี๋ยวท้ายคลิปอ่ะ พี่จะมี เอ่อ คลิปที่มันเป็นที่เป็น <laughs> ตัวดูดอ่ะ เป็นปลิงนะคะ ไปกับเลเวลสองร้อยให้ดูสั้นๆ ประมาณสามสิบวิ ก็คือพี่จะบอกว่าพี่อ่ะเพิ่งเลเวลห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดใช่ไหม พี่ก็แบบเวลาไปลง dungeon อย่างเงี้ย เราก็ต้อง รบกวนผู้ที่เขามีพลังภายในมากกว่าพี่มอลลี่นะคะ วันนี้พี่มาทำคลิปเพราะว่า เดี๋ยวอีกประมาณ สิบแปด ชั่วโมงเนี่ยมันจะมีการ maintenance server ก็คือปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมแบบ มันก็จะอาจจะไม่ได้อัดคลิปนะคะ อยู่ไม่รู้กี่วัน เพราะงั้นต้องต้องรีบทำก่อนนะเลเวลห้าสิบเอ็ดค่ะ ตอนนี้ ก็ได้ quest มานะคะ คืออย่างนี้ เดี๋ยวพี่อธิบายก่อนสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเกมนี้เลยนะ เกมนี้มันจะมีการแบบว่าทำ quest แบบรายวันไปใช่ไหม มันจะมีแบบ quest board นะคะ quest board ก็คือ เราสามารถรับได้แปดอันนะคะ ต่อวันแล้วก็ quest เฮ้ยทำไมเป็น เออเป็นหิมะเนอะเมืองนี้ อ่า มันมี quest board แบบนั้นนะคะ แล้วก็มี quest ที่แบบเราต้องต้องเลเวลถึงเท่าไหร่เท่าไหร่ก่อน เราถึงที่จะ ได้ quest นั้น อย่างตอนเนี้ย พี่เลเวลห้าสิบเอ็ดก็จะได้ quest นี้นะคะ แล้วพอเราเริ่มทำ quest เนี่ยมันจะไม่มีการ navigating ได้นะคะ เราจะต้องวิ่งเอง <laughs> แต่ถ้าเป็น quest ที่ นี่อะไร นี่ใคร อ้ายอย่าเพิ่งตีฉัน อืม ทำไมมันยิงไม่โดนงง อ่ะ ชุดที่พี่ใส่นะคะ เดี๋ยวพี่เอาชุดให้ดูก่อน ชุดที่พี่ใส่มันจะเป็นชุดแบบ สี อย่างนี้หมดเลยอ่ะ เป็น เป็นชุดที่มันเป็นเซตอ่ะ เราจะต้องใส่ให้มันครบเซต มันถึงที่จะมีการบวก skill หรือว่า skill อะไรพวกนี้นะ แต่มันมีอยู่ชิ้นหนึ่งที่เป็นสีเหลืองนะคะ อันนี้จะเป็นสีน้ำตาลแบบว่า เป็น legendary อ่ะ ประมาณว่าในตำนานอะไรเงี้ย แต่ว่าตัวนี้ยังเป็นสีเหลืองอยู่นะคะ ชุดเท่ไหมคะ พี่รู้สึกว่า พี่ได้ชุดในเลเวลห้าสิบที่ค่อนข้างเท่เลยนะ ก็ออกแนวแบบสาวแกร่งหน่อยๆอ่ะ ที่พี่ชอบเล่น Diablo เพราะว่า ภาพมันเป็น ไม่ต้องหมุนไปหมุนมานะคะ สายตาคนอายุวัยสามสิบเนี่ยมันก็ ไม่อยากจะหมุนอะไร <laughs> ไม่อยากจะหมุนเลยมาก <laughs> หมุนมากแล้วอ่ะวงเวียนหัว หรือแม้กระทั่งให้พี่ไปนั่งไอ้ ไอ้ตุ๊กตาไมเมอ่ะ หรือว่าตุ๊กตาซาริโอที่เขามีการบิดกันน่ะ แล้วต้องไปนั่งแข่งกับคนน่ะ มันก็บางทีก็แบบโอ๊ยตาลายนะคะ แล้วมันก็ใจเต้นรัวด้วยนะคะ เป็นยิ่งเป็นความดันอยู่เงี้ย มันก็ ไม่อยากไปแย่งกับใครอ่ะนะคะ ใครมีก็มาขายพี่อะ ไม่มีก็ไม่ต้องสะสมแค่นั้นน่ะนะคะ พี่คิดอย่างนี้ไม่จำเป็นต้องมีทุกรุ่นทุกแบบหรอก เพราะว่าพี่ไม่สะสมสีอื่นนอกจากชมพูนะคะ เหมือนกัน เกมนี้ก็เหมือนกันให้พี่แบบ โอ้ชีวิต เอออะไรเนี่ย ให้มาแบบเป๊ะเวอร์ทุกอย่างก็ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวพี่จะลงไอ้ตัวที่ ที่พี่ไป ขอความช่วยเหลือเขาไปเป็นปลิงน้อยๆดูดเขานะคะ คือถ้าเกมมันหมุนไปหมุนมามากมันเวียนหัวไงลูก พี่ก็เลยไม่ค่อยไหวนะคะ เพราะงั้นเนี่ย อย่างเกมเมื่อวานที่พี่ลงอ่ะเตรียมเทล่า อันนั้นก็หมุนไปนิดนึง มันก็ อาจจะเหมาะสำหรับเด็กมากกว่าของเราแบบเล่นอย่างนี้ละกัน แบบแนวเดียว มองมุมเดียว ไม่ต้องซูมไปซูมมา อันนี้อะไร เฮ้ย น่ากลัวแฮะ ทำอะไร อันนี้อะไร โอ้ อนุสาวรีย์นักรบแน่เลย เออ เอาเหอะ เติมพลังก่อน เฮ้ย แล้วก่อน เมื่อกี้พี่เจอนี่ ชึบชึบ ไม่เอาอ่ะ ไม่ฆ่าหมดหรอก อุ๊ย อะไรเนี่ย โอ้พระเจ้า อ๋อ ในภาคที่แล้วอ่ะ คือเหมือนไอ้นั่นน่ะมันหักหลังเขา ไอ้เนี่ยมันมันโดน Soul Stone ควบคุมไปแล้ว ประมาณนั้นแหละ Soul Stone เนี่ย ไอ้ไม่ เออ ใช่ มัน มันเป็นสิ่งไม่ดีอ่ะ มันเป็นของเดียโบ เป็นของไอ้พวกมารร้าย เพราะงั้นเนี่ย เราต้องกำจัดมัน เพราะว่ามันชอบครอบครองร่างมันคือชอบ นิสัยของเดียโบมันน่ะ ไอตัวร้ายอ่ะเนี่ย มันชอบ
I am here for the
กลืนกินความคิดของร่างกายของคนดีให้กลายเป็นคนตามที่มันยืมร่างอ่ะ พูดง่ายๆ เพราะงั้นเนี่ยเราต้องกำจัดมันให้หมด
Have fun. Then let the last of my strength ferry you away from here. I only ask one thing. Please, save us from this torment.
ทำอะไร
Mortal. Thank you, warrior. Not forget this kindness. We'll want to speak with the chief.
ว้าว พี่มอลลี่มาถึงเมืองนี้แล้ว อ่ะ พี่จะบอกว่าตรงนี้เราก็ปลอดภัยใช่ไหม เราก็นี่เลเวลห้าสิบหก เราถึงจะใช้ไอ้ตัวนี้
Do you require battle?
ได้ มันยังล็อกอยู่นะคะ ไอ้พวกเนี่ย ชามเนี่ย อย่าลืมตีบวกนะ ถ้าใครเล่นน่ะ ตีบวกก็ตีที่ blacksmith จ้า
Chief Kentarch is Tasi.
Salvaging, forge.
ถ้าอันไหนที่เราไม่ได้ใช้เราก็ขายขายไปนะคะ อย่างอันเนี้ยไม่มีอะไรบวกเลย พี่ก็ขายหมดขายกินหมด
Salvaging.
สีทอง เนี่ยเพราะว่าเราต้องการไอ้ตัวเนี้ยค่ะ ไอ้ตัวดัสเนี่ยมา มาอัปเกรดค่ะ นี่ค่ะ อัปเกรดเราต้องใช้ไง อย่างเช่นพี่จะอัปเกรดตัวนี้ก็ต้องใช้ตั้งสามสิบอัน เพราะงั้นเราก็ต้องทำการแบบว่า
Thank you for the coin, friend.
ขายตัวนั้นไปเพื่อจะมาบวกสิ่งที่เราใส่อยู่
Nothing. Fair enough.
A shard of the world.
By the
Tasi should be near the tents.
นะชุดพี่เหมาะสำหรับการเดินหิมะอยู่แล้วไม่ต้องห่วง พี่เห็นคนเลเวลสองร้อยกว่านี่คือเขาแบบ <laughs> ดูเท่อลังการน่าจะเล่นตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่เกมมันเปิดนะ พี่เพิ่งมาเล่นตอนนี้นะคะ อ่ะ นี่คือวิธีเล่นในเลเวลห้าสิบ เอาหิมะสวยๆไปดู ประมาณนี้แหละ เอามาให้ดูว่าเล่นยังไงนะคะ แล้วพัฒนาเป็นของพี่เป็นแบบไหน โอเค เดี๋ยวกลับมาใหม่ ไปรับปวดท้องอึอืมเดี๋ยวไปอึๆก่อน